ดีค่ะ
สวัสดีครับ
เอามา
โอ้
วันนี้พี่ดอนมาจากไหนคะนี่
มาจากป่าครับ
มาจากป่านะคะ ไปทำอะไร ไปผลือมา
ไปหาเก็บ
ไปหาเก็บผลือ
มะกอก
อ๋อ บอกว่าไปเก็บมะก่อนะคะ มีหน้านะคะแม่ผู้ใหญ่ออกมาตั้งนาน ส่องหาไม่เห็นนะคะ รอนานมากแล้ว
ก็อยู่สวนก็จะอย่างนี้แหละ
อยู่สวนก็อย่างนี้ไหน
ต้อง อ
ชิเลอร์มาก่อ
ยู่ก็
ได้แม่นเพิงอยู่วะ
นิ่งไม่เป็นนะครับ ผมก็จะ
อยู่นิ่งไม่เป็น
ดิ้นอยู่ตลอด
อันนี้
นี่ ครับก็
โอ้ยยังไม่ได้เอา
มันเป็นหนามมันก็จะเจ็บนะครับผมเพราะไม่ได้เอาถุงมือไปลืมถุงมือ
เปลือกออกเลย เนาะ ก็ประมาณนี้เนาะ
ก็จะไป เคียงครับโอเค
เอ้าเจ้าสมุน ชาโคไม่ใช่จอยนะคะ ตัวนี้ ชาโคนะคะ
ก็มาทุบเลยแม่ผู้ใหญ่ถ้าอยากกิน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย เก็บมาก่อน โอ้เก็บมา ต้องเสื้อถุงมือนั่นแล้วต้องตัดแล้ว อันมันล่นก็ได้ยังบอก ที่มันแตกออกมานะแม่
ว่า อันนี้ละเลยนะนี่มันโดนกันนี่นะ
ที่เลิศที่เก็บออกเป็นเม็ดแล้วไม่ได้บ่
นี่ก็มันเอาของมีเรื่องทับแล้วเนาะ
ไม่ได้ทับมานะคะ
ก็นานกินหมดแล้วซุ่มไหน ซุ่มมันแกะออกไปมันก็เตะแบบนี้แล้วนี่
ไปสาธิตเนี่ยสะการทับแน่
โอ้ทับยังไงก็ได้ที่มันอ้าอย่างนี้เนี่ยเบิ่งทีเลย
เอามาซื้อนะสะ
นี่
ค่ะ อันนี้ก็คือ
นาแบบนี้นะทับง่ายแต่ว่าแก่แล้ว
มาก่อนี่นี่มาชนี่นี่ โอ้
แก่แล้วแต่มันอานี่
แบบนี้ด้วยค่ะนี่
จับ
พี่ดำบอกว่าต้องใช้ถุงมือนะคะ มะกอกก็จะประมาณนี้นะคะ แต่ว่า พอแต่ได้ เอามาคั่วกินนะคะแล้วก็เอาให้
นี่ มันจะอ้าอย่างนี้มันจะแตกอย่างนี้ทำแก่
เก็บมาให้หนูนะคะ
มันแก่
คือ แกะเลย แกะแกะแกะนะคะ ไปเก็บมาแล้วก็ต้องแกะนะคะ
นี่
เดี๋ยวเอามาซื้อก่อนเด้อ เอามาซื้อก่อน
อ๋อก็ทับแล้วไหมตัว
โอเคมากกระทับตุ๊บตุ๊บนี่รู้เลย
เข้ากัน
ยังซื้อคลิปอยู่ได้นั่น ไม่ได้ปิดได้ น้องเดฟ น้องเดฟน้องเดฟ
นี่ครับ ก็หลังจากเก็บมาแล้วก็ เอาให้แม่ผู้ใหญ่ทุบเอา ผล ลูกข้างในมันออก
ไม่เด้
ก็ดูนะครับนี่
ประมาณนี้เลย
ก็มาใกล้ๆเลย
ประมาณนี้นะคะ
นี่
ก็
จะต้องใส่ถุงมือนะครับ ก็จะคล้ายๆทุเรียน
เนาะเบิ่งคือทุเรียนน้องเดฟน้องเดฟเยอะทุเรียนวะน้องเดฟ
<laughs> แต่ไม่ใช่ทุเรียนนะครับผม
น้องเดฟเยอะทุเรียนใช่ป่ะ
ก็แกะ ว่าจะได้ถ้า แก่เยอะก็จะได้เยอะอยู่นะครับอันนี้ยังไม่แก่ยังอ่อนอยู่ก็มี
ดกอยู่บ่
ก็จะดก
บอกว่าดกนะคะ
ดกแต่ว่าต้องอยู่ไกลนะครับผม
นี่
นี่ก็มาใกล้ๆดูใกล้ๆนี่แก่ เนี่ยต้องใช้ถุงมือ
ประมาณ อันนี้นะเราได้ลูกข้างในอยู่ประมาณ2หรือ3
นี่ ถ้าแก่ก็จะลักษณะอย่างนี้นะครับผมถ้ามันแก่ก็จะอ้าอย่างนี้เลย ก็จะแกะง่ายหน่อยครับผม
อาแล้วบอกว่าอ้านะคะ <laughs> แล้วก็ <laughs> บอกว่าอ้าแล้ว <laughs> แล้วก็มีเม็ดนะคะ คล้ายเกาลัดมากนะคะ แต่จะเล็กกว่านะคะ เป็นมะก่อนะคะ หรือว่าลูกก่อ มะก่อเนาะค่ะ ตา ด้านแม่ผู้ใหญ่ของว่ามะก่อข้าวแม่นอยู่บ่ฮะ แม่นเดียว
แม่น
เรียกมะก่อข้าวนะคะ
ก็จะเรียกเหมือนกันบอสจะฟัง
แต่ว่า แต่ละพื้นที่ก็เรียกไม่ค่อยเหมือนกันนะคะ ผู้ใหญ่ว่าจะเอามาแกะแล้วก็จะเอาให้ เป็นอาหารให้ หนูหวายนะคะ ที่เลี้ยงไว้นะคะ ในท่อนะคะ
ก็เอามาคั่วก็ได้ถ้าอยาก
ไปคั่วก็ได้แต่ว่า ไม่เยอะนะคะ คิดว่าจะเพาะนะคะ เอาเมล็ดไปเพาะต้นกล้าไว้นะคะ เต็ด บางลูกก็จะใหญ่บางลูกก็จะเล็กนะคะ แล้วแต่ความอุดมสมบูรณ์นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ในการ แต่บางครั้งบาง คราวนะคะ บางท่านก็จะทุบๆนะคะ ไม่ทุบก็ได้นะคะ นี่นะคะ หมดแล้วนะคะ ตอนนี้ เรียบร้อย
เยอะก็
สิเลย ก็ประมาณนี้นะคะ
ขึ้นมาอีกเลยเนี่ย
คั่วก็
นี่ครับก็จะ แซ่บ มันๆนะครับ ถ้าเอาไปคั่ว
แซ่บมันๆ
ก็ <laughs> ข้าวเพื่อมะโกข้าวเกาลัดอีสาน
เกาลัดอีสานมะกอกข้าวแล้วแต่ชอบนะคะ
เนี่ย ปาด นี่ครับก็จะประมาณนี้ก็จะ ถ้าเอาไปคั่วก็จะ กินได้2 คน 3 คนดูนะครับ
กินแซ่บเนาะ
ถ้าว่าจะกินให้อร่อยมันๆก็ต้องกินคนเดียวนะครับ ขนาดนี้ <laughs> นะครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วก็แม่ผู้ใหญ่เป็นผู้คนแกะ
แกะแล้วเรียบร้อย
จะวายจะวาย
มาค่ะ ตอนนี้จะเอามะกอมาให้ หนูนะคะ
จะวายจะวาย
สิเลอคือไม่เห็น
เดี๋ยวนะไม่แล้วนะ
นั่นนะคะ น้องเดฟเบิ้งไหมน้องเดฟนะ
กินหมดแล้ว เอาอีกแล้วมาโกอ่ะ
เห็นไหมคะ พี่ดอนก็จะเอามะกอลงไปนะคะ ทิ้งไว้ให้นะ
เดี๋ยวเสร็จแล้ว
เข้าไปในโพรงแล้วน้องเดฟนะ
ยาแล้ว ยาแล้ว
ได้จากตัวนี่
อ๋อลูมา
จะวายจะวาย
อ๋อลูมาได้3ตัว
จะวายจะวาย
ทั้งหมดก็จะมีอยู่5ตัวนะคะก็มีลูก
เอาน้ำมาเดี๋ยวลงบ่อน้ำก่อน
แล้ว สักตัว3ตัวเป็น5 ตัวนะคะ
สามตัวบอกมันอยู่แต่พีมดนี่มัน
ชิเลยนะ เ
ว่าเอานั้นโอตากโอกับเข้าต้อง
ริ่มจะออกมาแล้วนะคะน้องรีบเนาะ
แยกเครื่องนี่
น่ารักนะคะ
เดี๋ยวเอาน้ำ
นั่นนั่นนั่น น้องเรียบบ้างเนี่ยน้องเรียบเห็นอยู่บ่น้องเรียบนะ
กินน้ำนี่จะวายนี่
ปะไว้โลด
น้ำพัดเอ็ดฮี
โอ้ยเรายังเราเอาไป ชิเลยแล้วก็เอามา
กินเก่งที่ได้มาโกไป
กินเก่งแล้วหลายตัวนี่
มันอยู่เลิก
ก็จะทำโพรงนะคะอยู่ด้านล่างนะคะ
ต้องเอา ต้องเอาขี้ดินมาซื้อสิมันนี่
โอ้ยอยู่นี่ก็ได้โพรงธรรมดา
หรือว่า ซื้อโทมานะ
ก็จะต้องซื้อท่อมาเพิ่มนะคะเพื่อที่จะขยายนะคะ
ซื้อโทมาแล้วเอาขี้ดินเข้าไปให้มันเอ็ดหูเลยเอ็ดเป็นรูเลย
นี่ก็จะเป็น
จะวายจะวาย
ท่อนะคะ
เจ้าข้าเจ้าข้า
จะวายจะวาย
ที่เอามาเลี้ยงหนูไว้นะคะเป็นหนูหวาย
เจ้าข้าเจ้าข้า โอ้เจ้าทองเจ้าทอง
น้องเล็บเจ้าทองเจ้าเงินเจ้าข้า
เจ้าเงินเจ้าเงินไม่มี
ตัวไหนที่หายไป
เจ้าจอย
เจ้าจอยหายไปไหนครับ
ตุย
ทำไมถึงตุย
โดนงูกัด
โดนงูกัดโอ้โห
โดนงูเห่ากัด
โดนงูเห่ากัดไม่ใช่งูเห่านะครับจงอางนะครับ
อ๋อมันใหญ่แล้วใช่ไหม
ไม่ใช่งูเห่ากับงูจงอางนะคนละงู เห่าก็คือเห่าจงอางก็คือจงอางงูเห่านะพิษไม่เห่างูจงอางเลย เพราะว่างูเห่าตอดมันพี่ตาย งูจงอางตอดน่ะตาย
โอ้เป่าพิษเสือมันงูเห่าพัด
งูเห่าแค่พ้นพิษซื่อ
งูเห่ามันเป่า
คลิปนี้นะคะก็พี่ดอนไปเก็บมะกอกมาแล้วก็เอามาให้ เป็นอาหารนะคะของเจ้าหนูหวายนะคะที่เลี้ยงไว้นะคะ
หวาย
ก็ออกลูกมาได้3ตัวนะคะใกล้จะ ขยายพันธุ์ได้เยอะแล้วนะคะ
โอเค
สำหรับคลิปนี้นะคะขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะน้องเล็บ สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
กว่า
อ่า